ครับคุยกันต่อนะครับในช่วงนี้กับ IT Today ครับวันนี้เรามีเรื่องราวของข่าว IT และก็นวัตกรรมน่าสนใจมาฝากกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องของไอทีนี่ใกล้ตัวจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกหลายหน่วยงานเอาไปปรับใช้กันแล้วล่าสุดไปดูกันที่ดูไบค่ะ
ครับ อ้าว ครับ
ตำรวจดูไบไม่ธรรมดานะคะ
โอ้ตำรวจที่นี่เนี่ยนะครับขึ้นชื่อเรื่องของการใช้ของหรูหรา
แน่นอน
รถยนต์นี่ก็แบบว่า
ใช
ขับ่ตามคนร้ายเนี่ยรถหรูนะ
ใช
ไม่ใช่แค่นั้นครับเขายังอนุมัติให้ตำรวจดูไบสวมใส่
่
Google Glass ครับ
น่า หรูเลิศนะคะ
ที่สำคัญคือ Google Glass ดังกล่าวครับจะถูกใช้งานเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะในการถ่ายภาพหรือเก็บภาพ
อ๋อ
เขามีการสร้างโปรแกรมนะครับการวิเคราะห์หน้าตาของคนร้ายครับก็คือสมมติ
อ่ะ
เขาเดินมาหานะครับแล้วมาเจอผมเนี่ย
อ่ะ
นะครับกำลังยืนรออะไรอยู่บางอย่างมีพิรุธ
อ่ะ
เขาก็ใช้กล้องที่ติดอยู่กับ Google Glass นี่แหละครับในการจับภาพพร้อมกับส่งไปตรวจสอบวิเคราะห์ว่า
ค่ะ
อาร์มเนี่ยนะฮะหรือผมเนี่ยนะครับเคยมีประวัติก่ออาชญากรรมหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้ามีก็ง่ายๆรวบจับเลยนะฮะคือไม่ต้องไปนั่งโทรหาสอบถามแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปคือเป็นการติดต่อที่สำคัญคือยังสามารถบันทึกภาพขณะเข้าจับกลุ่มได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อื อ๋อจริงค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
คือแทนเนี่ยพกกล้องไร้เสียเวลานะคะคือ
อ่ะ
Google Glass เนี่ยสวมใส่อยู่แล้วก็บันทึก่ได้เลย
ใช
จะได้เป็นหลักฐานได้ด้วยนะคะหรือว่าถ้าเจอคนร้ายที่บันทึกเอาไว้ว่าเป็นเอ๊ะต้องตามจับอยู่เนี่ย
ถูกครับ ใช่ครับ
เดินเดินอยู่อาจจะขึ้นเลยตึ๊ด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 นะคนร้ายหรือเปล่า
บอกเลย นี่คนร้ายนี่ข้อหาขโมยใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อ่า แต่ก็ลงทุนกันสูงนิดนึงนะ แต่ยังว่าดูไบเขาค่อนข้างจะมีฐานะนะคะ เพราะว่ารถเขาอย่างที่บอกสายตรวจเขาก็เป็นซุปเปอร์คาร์นะคะอย่างเช่นคันนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ถูกครับ เนี่ยฮะดูสิครับ ดูสิครับอันนี้รถตำรวจนะฮะ
โอ้ย รถตำรวจค่ะ
เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเรานี่หลายคนอยากเป็นตำรวจจราจรเลยนะฮะโอ้โหมีรุ่นนี้ด้วย
แน่นอนนะคะ โอ้เนี่ย
นี่นะฮะ
เนี่ยค่ะ เท่มากเลยนะ
ครับผม
อืม
อ่ะมาก็ฝากเอาไว้ใครไปที่นู่นก็แน่นอนนะฮะอย่าเพิ่งไปตกใจ
ค่ะสงสัย ใช่
นะครับ
ไม่ดูเทคโนโลยีนี้พัฒนาแล้วก็นำมาปรับใช้ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าจากดูไบเนี่ยต้องชวนตำรวจดูไบไปประมูลดีกว่า เพราะว่ามี
ทำไมอ่ะ
iPhone ที่ราคาสูงนะคะ ตอนนี้รุ่นต้นแบบ iPhone 6 ค่ะราคาประมูลทะลุไปถึง2
ครับ
ล้านบาทแล้วค่ะ
ครับที่ราคาสูงก็เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็รอซื้อ iPhone 6 กันใช่ไหมฮะซึ่งเครื่องที่นำออกขายก็แน่นอนหลายคนรู้กันดีว่ามันเป็นเครื่องแมสก็คือทำแล้วก็ปั๊มออกมาขายกันนั่นแหละ
ใช่ อืม อ๋อเครื่องโรงงาน
แต่ว่า 6 นะครับต้องบอกว่า iPhone 6 รุ่นต้นแบบเนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นที่ไม่ได้มีการประทับตาของ FCC หรือว่าคณะกรรมการเครือข่ายโทรคมนาคมของอเมริกา
อ๋อ
ถือว่าเป็นเหมือนกับเครื่อง prototype
ค่ะ
คล้ายๆรถยนต์เขาทำ mock-up ขึ้นมาแต่อันนี้เนี่ยเป็น mock-up prototype ที่ทดลองใช้งานจริงของ
อ๋อ
iPhone 6 ครับ
อ่า
ก็ถือได้ว่าเป็นเหมือนกับชิ้นแรกอะแหละโอ้โห
ค่ะ แล้วดันหลุดออกไปใช่ไหมคะคือพอหลุดออกไปปุ๊บ
ครับ
สังเกตดูไหมคะ
อืม
ก็เลยเอาไปประมูลนั่นเองนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแหมทางโรงงานเขาเอามาขายนะ คือมันหลุดไป
ครับผม
ก็เลยมีการสนใจกันแล้วก็ประมูลนะคะ เขาบอกว่า ตัวเครื่อง iPhone 6 ต้นแบบที่ว่านี้นะคะ อยู่ในโหมดใช้งานแบบ Factory Testing
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่มี iOS 8 มาในเครื่องค่ะแต่ว่าจะมีโปรแกรมต่างๆ
อ้าว
ที่ทีมงานวิศวกรของ Apple ดาวน์โหลดเอามาไว้นะคะ
ทดลอง
เพื่อเป็นการทดสอบโอ้น่าสนใจเทียวใครที่สนใจนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ eBay ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีเวลาเหลือให้ตัดสินใจกัน พี่อามเชิญเลยค่ะ
ครับผมเครื่องละ2
สนใจไหมคะ
ล้านถ้าเอามาทดสอบดูนะว่าแบบเอ้ยมันบิดแล้วงอไหมเออนี่น่าสนใจนะ
ค่ะ <laughs>
นะ
ไม่ดีนะคะ อย่างนั้นอย่าเหมือนที่ใครนะ ที่ไปหักในร้านวัยรุ่นอะ
สองคนเด็กสองคน
ไปลองสนุกไงฮะหักเลย
ครับ <laughs> อ้าวจากเรื่องของมือถือครับไปต่อที่อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบกับคอมพิวเตอร์กันบ้างดีกว่าอย่างเจ้าเมาส์
อืม อ๋อไม่ได้ใช้กันนานแล้วเนาะ
คือ เดี๋ยวนี้หลายคนใช้เป็นแบบเหมือนกับโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เป็นตัวแท็บนะฮะตัวบาร์ทัชสกรีน
ใช่ ทัชสกรีนบ้างอะไรบ้าง
อันนี้เป็นเมาส์ครับเขาบอกกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเมาส์ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญครับในการช่วยทำให้เราสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ง่ายดายยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
แต่จะดีขึ้นไหมครับถ้าหากว่าตัวเมาส์ดังกล่าวครับสามารถรักษาความปลอดภัยให้กับคอมพิวเตอร์เรากันได้ด้วยการทดสอบแรงกดครับผม
อืม ฮะ
จริงๆ
ค่ะ
นะครับล่าสุดครับเกิดแรงบันดาลใจในการเอาเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกดใส่เข้าไปในเมาส์นะฮะที่เราใช้ในการคลิกเนี่ยแหละครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของการเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของตัวคุณนะครับแนวคิดนี้ครับมีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีการแจ้งด้วยว่ามีการติดตั้งเซ็นเซอร์ทั้งหมดกี่จุดด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
โดยที่เขาบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสามารถทดสอบและเซ็นเซอร์ที่ว่าเนี่ย ถ้าผิดพลาดนะแค่ 1 ใน
อืม
10,000เท่านั้น
โอ
โอ้โห
้ คือแทนที่จะสแกนนิ้วสแกนตาหรือว่าใส่รหัสโค้ดใช่ไหมคะคือต้องคลิกเมาส์ให้ได้น้ำหนักแบบเดิม
ครับ ครับ
แล้วจะรู้ได้ว่าเป็นของเราแล้วถึงจะเข้าได้
คลิก ต้องมีสตินะ
<laughs> วันไหนอารมณ์แรงๆโมโหก็ไม่ได้
เจ้าของแนวคิดนี้คือคุณจีนคัฟแมนนั่นเองนะครับก็จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
<laughs> ค่ะ แนวคิดดีๆแบบนี้ก็มากันเรื่อยๆนะคะอย่างล่าสุดก็มี นวัตกรรมใหม่ค่ะพี่อามยางรถที่ไม่ต้องเติมลมแล้วปกติเราต้องเติมใช่ไหม
อันนี้ดีนะ
ทำไมคะก็
อ้าว คือยางรถยนต์เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเติมลมใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น
ต้องเติมตลอดเดี๋ยวแบนเดี๋ยวอะไร
ไนโตรบ้างนะครับเติมลมธรรมดาบ้าง
อ่า ค่ะ
บางทีสมมติเติมไนโตร
อ่า
ขับไปปั๊มต่างจังหวัดไม่มีไนโตรเติมไม่ได้
ใช่ น่ะ
ลมธรรมดาบางทีแวะไปที่วัดก็เสียนะครับอันนี้
ใช่บางที ช่วงหน้าเทศกาลเจอกับตัวเลยค่ะในปั๊มน้ำมันโอ้โหคิวยาวเป็นร้อยคิวค่ะยางก็จะแบนก็ต้องต่อไป
ที่สำคัญคือถ้าขับมาระยะไกลๆนะฮะยางมันร้อนนะครับ
อ๋อใช่
รีบไปเติมหรือว่าไปโดนอย่าเอาน้ำราดห้ามเลยนะฮะ
อ่า
ห้ามเอาน้ำราดยางเด็ดขาดนะฮะยางมันจะบวมออกมานะ อันนี้สำคัญจริงๆนะครับพักสักครู่นึงก่อนแล้วค่อยเติมเพราะลมมันจะดันออกมาอ้าวล่าสุดนี้ครับก็มียางรถยนต์ที่ไม่ต้องเติมลมเลยนะครับเป็นผู้ผลิตยางยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ใช่
Bridgestone ครับก็เปิดตัวครับยางที่
อืม
ไม่ต้องสูบลมนะครับใช้ไปเรื่อยๆครับทำจาก
ค่ะ
ซีเรซินคล้ายกับล้อของจักรยานครับใช้ในการลดแรงกระแทกแล้วก็ช่วยในการรับน้ำหนักของตัวรถกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ปัญหายางแบนยางแตกยางระเบิดไม่มีแน่นอนครับที่สำคัญคือสามารถรีไซเคิลลดขยะได้แน่นอนด้วยนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นต้นแบบในการพัฒนาอีก 4 ปีรับรองว่าออกมาวิ่งทั่วโตเกียวแน่นอน
ใช่ค่ะ อืมค่ะก็จะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าไปก่อนนะไม่ใช่รถทั่วไปแหมมาเปลี่ยนปุ๊บน่าจะลำบากกันทีเดียวนะคะก็ดีเนาะน่าจะปลอดภัยด้วยแหละเพราะว่ายางระเบิดยางแตกอาจจะน้อยลงเพราะว่าเขาเป็นยางแบบว่าผลิตมาสำเร็จรูปแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ อันตราย ใช่ ฝากพัฒนานอกจากยางแล้ว
เรื่องอะไรคะ
เป็นรถยนต์ที่ไม่ต้องเติมน้ำมันได้ไหมครับ ถ้าได้นี่เฮเลยนะฮะ
เติม <laughs> คือหมายความว่าไม่ต้องใช้ทั้งพลังงานอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
เอาง่ายๆอ่ะ
อ่า
ซื้อมาปุ๊บขับได้ตลอด ไม่ต้องเติมไม่ต้องชาร์จก็ได้
อ่า ค่ะ
นะฮะ
อีกแบบหนึ่งก็คือให้คนอื่นเติมให้ค่ะเติมให้หนูก็ดีนะ
ฝาก นะ นะ
<laughs> ไม่ดีนักชอบเล่นเกมไหมคะข่าวนี้น่าจะสนใจสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมดีเลยค่ะเพราะว่าเขามีการพัฒนานะคะห้องนั่งเล่นเปลี่ยนทั้งห้องมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะค่ะ
ชอบครับ โอ้โหผมว่าเทคโนโลยีนี้นะครับสามารถไปใช้กับอาชีพผมได้นะ
อ่า
สถาปนิกถ้าใครที่เป็น interior หรือว่าเอาไปวางเนี่ยมันสามารถจำลองห้องเราทั้งห้องนะครับออกมาเป็น3มิติ
คือเหมือนอยู่ในอ๋อเนี่ยดูตัวอย่างเลยอ๋อเล่นได้เลยจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับนี่แหละครับคือเป็นเกมนะครับที่ตอนนี้ครับทาง Kinect นะฮะ
อ่า
หรือว่า Kinect นะครับที่หลายๆคนบอกนะครับรวมไปถึงนะครับโปรเจคเตอร์ในการสร้างภาพขึ้นมาครับเพื่อจับ้วัตถุต่างๆที่จะมีการสร้างภาพให้เกิดภายในห้อง
ค่ะ โอ ค่ะ
เสมือนกับห้องนี้คือทั้งหมดของเกมครับ
อ๋อ
นี่แหละครับ
คือแทนที่จะเล่นกันหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอทีวีมาต่อกันนี่คือเอาเครื่องมาวางปุ๊บ
อ้าว อ่ะ
อาจจะเป็นสตูดิโอเราก็ได้นะคือจะมีเนี่ยตัวตุ๊กตุนหุ่นยนต์มาให้เราได้ไล่ยิงเหมือนจริงเลย
ใช่ <laughs>
ชื่อว่าห้อง Room Alive นั่นเองนะคะมาใช้กับเกม
ครับ
Xbox ค่ะก็ใช้ระบบเซ็นเซอร์มาปรับปรุงนั่นเองนะคะใส่ที่ศีรษะของผู้เล่น
ครับ
ใช้ 6 ตัวด้วยกันแล้วก็จะ render content ออกมาสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นคือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะบอกได้เลยนะคะว่าไอ้ตรงนี้เป็นมุมเป็นเหลี่ยมของห้องเป็นพื้นกำแพง
ใช่
ก็อนาคตเขาบอกว่าจะตั้งเป้าพัฒนาขนาดให้เล็กลงนะคะแล้วก็ราคานั้นอาจจะถูกลงก็อาจจะเล่นกันได้ง่ายขึ้นแต่เชื่อว่าตอนนี้คงจะน่าจะราคาสูงอะค่ะพี่อาร์ม
มันสวนทางนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับระหว่างเมื่อวานที่เรานำเสนอเป็น Samsung VR
อ่ะ
คือเอาเหมือนกับจอมาใส่ที่หน้า
เสียบ ใส่หน้า
เราหันทางไหนก็เป็น3มิติแต่อันนี้เนี่ยคือสร้างภาพมาทั้งห้องเลยแล้วแต่ใครชอบก็แล้วแต่นะจ๊ะ
ใช่ อยากได้อันนี้อ่ะแต่น่าจะยังแพงอยู่
แต่ถ้าเอามาใช้ผมว่าอยากเอาไป adapt นะเช่นลูกค้าอยากให้ออกแบบห้อง
แล้วก็
แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปแล้วให้มันจับเซ็นเซอร์ทั้งห้องแทนแล้วก็สร้างภาพเป็น
วางปุ๊บ
3D ในคอมเลยจบเลยไม่ต้องไปนั่งวัด
ใช่
น่าสนใจ
จริง น่าสนใจค่ะ
นะครับ ไปที่แอปพลิเคชันกันบ้างดีกว่าครับวันนี้ครับแอปพลิเคชันนะครับมีการเปิดตัวครับเป็นคลิปตัดต่อนะครับจาก Adobe Premiere Clip นั่นเองนะครับเป็นการลงใน iPhone แล้วก็ iPad นะครับมาดูกันแอปนี้ครับ
เป็นยังไงเอ่ย
คุณสามารถตัดต่อคลิปต่างๆ ได้ไม่ยากต่อไปครับ เพราะว่าในงาน
ค่ะ
Adobe Max 2014 เนี่ยนะครับ ทาง Adobe ได้มีการเปิดตัวแอปทางด้านกราฟิกครับ บนสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตอย่างที่บอกไปคือ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ กับ Adobe Illustrator CC ครับ ก็จะมีทั้ง Adobe Illustrator Line และก็ Adobe Illustrator Draw นะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวแอปดังกล่าวนะครับ ก็คือชื่อว่า Adobe Premiere Clip นะครับ คุณสามารถตัดต่อคลิปง่ายๆ บนมือถือคุณ แล้วก็สามารถแชร์ได้เลย
อ๋อ
นะฮะก็ง่ายๆครับ ดาวน์โหลดกันได้ไปลองใช้ในการตัดต่อกันนี่ฮะตัวภาพตัวอย่างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่า Adobe นี่เขาดังในเรื่องของการใช้งานด้านตัดต่ออยู่แล้วใช่ไหมคะกราฟิกด้วยก็ทำให้ใช้กันได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะคะวันนี้ที่
กราฟิกด้วยใช่ ครับ
App Store ค่ะ iPhone iPad สามารถใช้ได้เลย
ครับผมเอาละครับ นี่คือเรื่องราว IT Today ในวันนี้นะครับ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนใคร
ค่ะ
ติดตามเรื่องของการเงินการงานและก็ความรักกับน้องหมอเมย์ไม่ได้หายไปไหน
ว่าอยู่หายไปไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวมาเจอกันเต็มๆครับ พร้อมกับมีเรื่องราวของการเช็คอินประเทศไทย
ใช่น้องฝ้ายด้วยน้องเมย์น้องฝ้ายสักครู่เดียวค่ะ
พร้อมๆกันด้วย